วัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้มานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ คันนี้ top สุดของรุ่นเลยนะคะ มี moonroof ระบบไฟฟ้าด้วยค่ะ Nissan teana สองห้าศูนย์ XV V หก เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเก้า ค่ะ แม็กลายสวยเลยนะคะ รถสวย top สุดค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ มี memory สองจุดนะคะ push start ค่ะ airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ พวงมาลัย multifunction ม่านไฟฟ้าหลังนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนสบายๆเดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ที่ หมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ คันนี้มีมูนรูฟไฟฟ้าด้วยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ ยังไม่เก็บงานเลยนะคะ เก็บรายละเอียดงานอีกทีหนึ่งนะคะ เครื่องแรงขับดีขับมันแต่งครบเลยนะคะ คิ้วโครเมียมรอบคันค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ รถสีขาวภายในสีครีมมาสวยมากๆเลยนะคะ สภาพดีค่ะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Nissan teana สองห้าศูนย์ XV V หก top สุด moonroof ไฟฟ้าเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเก้า ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ